CookieLand Shop เติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกเพียบ ถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop โน้หนึ่งเติมเกมไวจนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิป เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ไปเติมกันเลย
สวัสดีครับพิช eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจันตองอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมารวบรวมนะครับพี่น้องสิบแผนที่เป็น Formation สี่ สอง สอง และก็ สี่ สอง หนึ่ง สาม ในสัปดาห์นี้นะครับ โอเคนะครับในเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ มีคนขอเข้ามาครับอยากได้ สี่ สอง สอง นะครับแล้วก็ สี่ สอง หนึ่ง สาม นะครับพี่น้องก็วันนี้ก็เป็นวันที่ เก้า เดือนแรก ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็วันนี้ก็อาจจะเป็นวันที่ดีของใครหลายๆคนนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะรวบรวม สี่ สอง สอง แล้วก็ สี่ สอง หนึ่ง สาม ในคลิปนี้จบในคลิปเดียวเลยนะครับคลิปนี้ขอสักหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจันตองเป็นบายด้วยนะครับหรืออยากส่งกำลังใจโดยตรงให้กับช่องเป็นบายบายจันตองสามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปได้นะครับแล้วก็ตอนนี้ช่องเป็นบายบายจันตองมีเพจให้พวกเราที่ติดตามกันแล้วนะครับฝากติดตามเพจด้วยนะครับพี่น้อง โอเคครับไปดู สี่ สอง สอง แล้วก็ สี่ สอง หนึ่ง สาม ในสัปดาห์นี้นะครับว่ามีทีมไหนน่าสนใจกันบ้างนะครับโอเคครับไปดูทีมแรกครับตัวนี้เป็น สี่ สอง สอง ที่เหมาะมากสำหรับเปิดโมงเกมมิ่งนะครับกลางรับยืนชิดติดกันกับเซนเตอร์แบ็กปีกทางหน้าคู่ตัวนี้เป็นเอาไว้ครับลาแผน สี่ เจ็ดสิบเจ็ด ครับก็ไปที่ทัศโมสรเบทีฟซิติ้ง ไปที่เบทีฟครับ ตามหาเอเชียโอเชียเนียครับแล้วก็เลือกที่ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกทูครับ ทีนี้ตามหานะครับพี่น้อง เลือกที่สโมสรที่ สิบเจ็ดลาแผน สี่ เจ็ดสิบเจ็ดกดดันฝ่ายแบ็กกลับ ขอไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่ สอง สอง นะครับทั้งสี่การรับสองตัวปีกทางสองข้างหน้าคู่พี่น้องโอเคนะครับตัวนี้เป็นเอาไว้นะครับลาแผน สี่ เจ็ดสิบเจ็ด ครับจัดไป โอเคไปดู สี่ สอง สอง อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้จะยืนเหมือน สี่ หนึ่ง สาม สอง นะครับแต่กด default มาจะเป็น สี่ สอง สอง ครับตัวนี้เป็น position game นะครับลาแผน สาม สาม สามกดไปที่ทัศโมสรเบทีฟซิติ้ง ไปที่เบทีฟครับ ตามหาครับ North and South America แล้วก็เลือกที่ Other ครับ เลือกที่สโมสรคลับอเมริกาลาแผน สาม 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 นะครับกดดันไปแบ็กกลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่ สอง สอง ครับ ทั้งสี่กลางรับหนึ่งฝั่งซ้ายสเตย์ฟิลปีกต่ำ ฝั่งขวาครับ ซี เอฟ สอง ตัว ตัวนี้เป็น position game นะครับลายแผนสามสามสามสโมสรคลับอเมริกาครับ โอเคนะครับไปดู สี่ สอง หนึ่ง สาม กันบ้างครับตัวนี้มาใหม่หมาดๆเทคนิคตัวนี้เป็น position game แล้วก็ลงบนเคาน์เตอร์นะครับลายแผน หนึ่ง สิบห้า สิบสามก็ไปที่ทัศโมสรเบทีฟซิติ้ง ไปที่เบทีฟครับ ตามหาครับทวีปยุโรปครับแล้วก็เลือกที่ ออเทอร์ครับพี่น้องแล้วก็ตามหานะครับ ลีกโปรตุเกสครับโอเคขออภัยด้วยแล้วก็เลือกที่สโมสรเบนฟิก้านะครับลาแผนหนึ่ง สิบห้า สิบสามกดดันไปแบ็กกลับก็ไปดูการยืดของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่ สอง หนึ่ง สาม นะครับ หลังสี่การรับสองตัวหน้าสามนะครับตัวนี้เป็น position game แล้วก็ลงบอลเคาน์เตอร์ลาแผนหนึ่ง สิบห้า สิบสามสโมสร เอส แอล เบนฟิก้านะครับ ดู สี่ สอง หนึ่ง สาม ปีหกกลางหกนะครับอยู่ทีมนี้นะครับในสัปดาห์นี้ถ้าใครตามหาอยู่อยู่นี้นะครับสวยๆครับตัวนี้เป็น quick counter ลาแผนหนึ่ง สิบสี่ เก้ากูไปที่สโมสรเบทีฟซิติ้ง ไปที่เบทีฟครับ ตามหาทวีปยุโรปนะครับแล้วก็เลือกที่ลีกตุรกีครับ ตัวนี้เลือกที่สโมสรที่เก้าลาแผนหนึ่ง สิบสี่ เก้า กดดันฝ่ายแบ็กกลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่ สอง หนึ่ง สามครับ ทั้งสี่การรับฝั่งซ้ายสุดฝั่งขวาสเตฟิลหน้าสามนะครับ quick counter จ๋าๆเลยพี่น้องลาแผนหนึ่ง สิบสี่ เก้าครับชาติไป ไปดู สี่ สอง หนึ่ง สามครับฝั่งซ้ายเป็นกลางรับ ฝั่งขวาเป็นสเตฟิลตัวนี้เป็นเอาไวลาแผนหนึ่ง สามสิบก็ไปที่สโมสรเบทีฟซิติ้ง ไปที่เบทีฟครับ โอเคตามหาทวีปยุโรปครับแล้วก็เลือกที่ลีกฮอลแลนด์ ตามหาสโมสร เอฟ ซี ทเวนเต้นะครับลาแผนหนึ่ง สามสิบกดดันไปแบ็กกลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่ สอง หนึ่ง สามนะครับการรับฝั่งซ้ายสุดฝั่งขวาสเตฟิลหน้าสามเอาไวลาแผนหนึ่ง สามสิบสโมสร เอฟ ซี ทเวนเต้นะครับโอเคจะไปไปดู สี่ สอง หนึ่ง สาม ตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับฝั่งขวาการรับฝั่งซ้ายสเตฟิล quick counter จ๋าๆเลยพี่น้องลาแผนหนึ่ง ห้า ยี่สิบก็ไปที่สโมสรเบทีฟซิติ้งไปที่เบทีฟครับ ตามหาทวีปยุโรปครับแล้วก็เลือกที่ลีกอังกฤษดิวิชั่นสอง ตามหานะครับสโมสรที่ยี่สิบก็คือเอ่อมีวอ บี ดับเบิลยู นะครับแต่แผนหนึ่ง ห้า ยี่สิบกดดันไปแบ็กกลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่ สอง หนึ่ง สาม หลังสี่การรับฝั่งขวาสุดฝั่งซ้ายสเตฟิลหน้าสามตัว quick counter นะครับแผนหนึ่ง ห้า ยี่สิบครับสโมสรมีวอ บี ดับเบิลยู ครับ โอเคไปดูตัวนี้ครับมาใหม่บัดมา สี่ สอง หนึ่ง สาม ปีกหก แล้วก็ปีกสูงสองข้างด้วยนะครับสเตฟิลสองตัว quick counter มาใหม่ลาแผนหนึ่ง แปด สามกูไปที่ทัศโมสรเบทีฟซิติ้งไปที่เบทีฟครับ ตามหาทวีปยุโรปครับแล้วก็เลือกที่ลีกฝรั่งเศสดิวิชั่นสองครับไปที่สโมสรเอเมียนเอสซีลาแผนหนึ่ง แปด สามกดดันไปแบ็กกลับ ขอไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่ สอง หนึ่ง สาม นะครับหลังสี่ก็สเตฟิลสองตัวปีกสูงสองข้างด้วยนะครับ quick counter พี่น้องลาแผนหนึ่ง แปด สามสโมสรเอเมียนเอสซีนะครับ มาดู สี่ สอง หนึ่ง สาม ที่สเตฟิลสองตัวปีกทางนะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นหน้าต่ำตัวนี้เป็น long ball จ้าๆเลยลาแผนสาม หนึ่ง สิบสี่ วัที่ทัศโมสรเบทีฟเซติง ไปที่เบทีฟครับ ตามมาครับ North and Central America แล้วก็เลือกที่อเมริกันลีกครับ แล้วก็เลือกที่สโมสรที่ สิบสี่ นะครับ ก็คือไอตัวนี้เลยล่ะแผน สาม หนึ่ง สิบสี่ กด done ไป back กลับ ขอไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่ สอง หนึ่ง สาม นะครับ ทั้งสี่ Center Field สองตัวหน้า สาม long ball แผน สาม หนึ่ง สิบสี่ ครับจัดไป มาดู สี่ สอง หนึ่ง สาม ที่เป็นแผนอมตะที่การกันที่โคตรดีนะครับ ตัวนี้เป็น Quick Counter ลาแผน หนึ่ง สิบเจ็ด ห้าสิบห้า ก็ไปที่ทัศโมสรเบทีฟเซตติ้งไปที่เบทีฟครับ ตามหาทวีปยุโรปครับ แล้วก็เลือกที่เนชั่นแนลครับ เลื่อนหาครับทีมชาติไซปรัสนะครับลาแผน หนึ่ง สิบเจ็ด ห้าสิบห้า กด done ไป back กลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่ สอง หนึ่ง สาม นะครับ ทั้ง สี่ กลางรับ สอง ตัวหน้า สาม Quick Counter เป็นน้องลาแผน หนึ่ง สิบเจ็ด ห้าสิบห้า ทีมชาติไซปรัสนะครับ ไปดู สี่ สอง หนึ่ง สาม กลางหุบเข้ามานะครับ ตัวนี้จะเป็น center field สองตัวหน้า สาม ปีกสูง สอง ข้างเอาวาแล้วก็ Quick Counter ลาแผน หนึ่ง สิบเจ็ด ยี่สิบสอง ก็ไปที่ทัศโมสรเบทีฟเซตติ้งไปที่เบทีฟครับ โอเคครับ ตามหาทวีปยุโรปครับ แล้วก็เลือกที่เนชั่นแนลครับ เลื่อนหานะครับทีมชาตินี้เลยนะครับพี่น้องก็คือ ทีมชาติยูเครนครับลาแผน หนึ่ง สิบเจ็ด ยี่สิบสอง กด done ไป back กลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่ สอง หนึ่ง สาม ครับ หลังสี่ center field สองตัวหน้า สาม เอาวาแล้วก็ Quick Counter ลาแผน หนึ่ง สิบเจ็ด ยี่สิบสอง ทีมชาติยูเครนนะครับ ไปดู สี่ สอง หนึ่ง สาม ที่ยืนแบบนี้เลยแต่กลางรับฝั่งซ้ายปีกสูงแบบนี้แล้วครับ ตัวนี้เป็น Quick Counter แล้วก็ long ball ลาแผน หนึ่ง สิบเจ็ด สี่สิบเก้า ก็ไปที่ทัศโมสรเบทีฟเซตติ้งไปที่เบทีฟครับ ตามหาทวีปยุโรปครับ แล้วก็เลือกที่เนชั่นแนลครับ เลื่อนหานะครับ ทีมชาตินี้เลยนะครับตุรกีลาแผน หนึ่ง สิบเจ็ด สี่สิบเก้า กด done ไป back กลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่ สอง หนึ่ง สาม หลังสี่กลางรับฝั่งซ้ายฝั่งขวา center field หน้า สาม Quick Counter แล้วก็ long ball นะครับลาแผน หนึ่ง สิบเจ็ด สี่สิบเก้า ทีมชาติตุรกีครับ มาดู สี่ สอง หนึ่ง สาม ที่สวยสุดงดงามนะครับ อ๋อเป็นเอาไวนะครับเป็นน้อง ที่ใช้ long ball counter ก็ได้นะครับลาแผน ห้า หนึ่ง เจ็ดก็ไปที่ทัศโมสรเบทีฟเซตติ้งไปที่เบทีฟครับ ตามหาครับทวีปแอฟริกานะครับแล้วก็เลือกที่ African Nation ครับ ก็เลือกที่ทีมชาติมาลีนะครับลาแผน ห้า หนึ่ง เจ็ด กด done ไป back กลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่ สอง หนึ่ง สาม นะครับ หลังสี่กลางรับ สอง ตัวครับกลางลุก หนึ่ง แล้วก็ยืนต่ำลงมาอีกต่างหากแล้วก็ปีกสูง สอง ข้าง ตัวนี้เป็นเอาไว้นะครับลาแผน ห้า หนึ่ง เจ็ด ทีมชาติมาลีนะครับ โอเค ไปดู สี่ สอง สอง ตัวนี้ครับ เปิดโมงเกมมิ่งกลางรับ สอง ตัวหน้าคู่เอาไว้ลาแผน สี่ เจ็ด สามสิบเอ็ดก็ไปที่ทัศโมสรเบทีฟเซตติ้งไปที่เบทีฟครับ ตามหาเอเชียโอเชียเนียครับแล้วก็เลือกที่ เอ เอฟ ซี Champions League ทู ข้างล่างสุดนะครับสโมสรรองสุดท้ายและแผน สี่ เจ็ด สามสิบเอ็ด กด done ไป back กลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่ สอง หนึ่ง สอง นะครับทั้ง สี่ การรับ สอง ตัวปีกต่ำสองข้างหน้าคู่ฝั่งซ้ายเป็น ซี เอฟ ฝั่งขวาเป็นหน้าต่ำเอาไว้นะครับ ลาแผนตัวนี้ สาม เจ็ด สามสิบเอ็ด นะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ สิบ แผนที่เป็น formation สี่ สอง สอง แล้วก็ สี่ สอง หนึ่ง สาม ในสัปดาห์นี้นะครับถ้าใครตามหาอยู่ สี่ สอง สอง กลางลูก สอง ตัวสัปดาห์นี้ ไม่มีนะครับไม่อยู่นะครับพี่น้องเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะอัปเดตให้นะครับหรืออ่า เดี๋ยวจะหาให้เรื่อยๆนะครับพี่น้องตัวนี้มันยังหาไม่เจอนะครับเดี๋ยวถ้าใครอยากได้แผนไหนเพิ่มเติมนะครับ formation ไหนเพิ่มเติม หรืออยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเกม eFootball Mobile เพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ทำคลิปให้พวกเรารับชมครบทุกคนแน่นอนครับโอเคนะครับสำหรับที่นี้ก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นตัวใบด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ